มาดูจานดิสเบรกกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Isuzu นะคะ อีซูซุ TFR มังกรทองนะคะ ก็จะมี 6 รูเหมือนกัน ก็ส่วนรูในนี่รู้สึกว่าจะใหญ่นะคะ รูในนี่ถึงกับ 10 มิลเลย เดี๋ยวนะคะพลิกอีกด้านหนึ่ง ใหญ่กว่าพวก KB ต่างๆนะคะ10 มิลเลยค่ะ แล้วก็ รู วงในก่อนนะคะ แบบนี้เนาะจับแบบนี้ อยู่ที่1 88นะคะ88 มิล ระยะห่าง44 มิลค่ะ เท่ากันหมดนะคะ ระยะห่างเขาจะเท่ากันหมดค่ะ จับตรงนี้นะคะ อยู่ที่98 มิลค่ะ โอเค เท่ากันค่ะ เท่ากัน แล้วถ้าเป็น ขอบนอก ตรงจานนี้อยู่ที่130 มิลพอดีเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ความสูงนะคะ จากพื้นมาเลยนะ แล้วก็ อยู่ที่36 มิลค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งมาดูกันค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่นะคะ10 นิ้ว กับอีก1ขีดนะคะ10 นิ้วจะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เขา เกินมาประมาณ1ขีดอะค่ะ รูในนี่เป๊ะๆอยู่ที่6 นิ้วนะคะ โอเคตามนี้เลยค่ะ จานดิสเบรก อีซูซุ TFR มังกรทองนะคะ